สวัสดีครับพบกับต้นเซอร์วิส 2020 เช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาทำอุปกรณ์จากท่อ PVC นะครับ อันนี้จะเป็นข้อต่อที่มีอยู่นะครับเก็บไว้ spare นะครับที่บ้าน อันนี้เป็นท่อเก่านะครับไปตัดมาจากกองขยะนะครับ ผมจะทำอุปกรณ์ถอดเกลียวนะครับ ตัวนี้นะครับจากอ่างซิงค์ล้างจาน ซึ่งผมซื้อก๊อกมาใหม่นะครับผมจะทำการเปลี่ยนนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีอุปกรณ์ในการถอดมือก็ล้วงเข้าไปได้ยากนะครับ ก็เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะทำอุปกรณ์ในการถอดตัวก๊อกอ่างล้างจานนี้นะครับ ด้วยท่อ PVC นะครับทั้งหมดเลยนะครับทั้งชุดนะครับมี3ทางที่เป็นท่อเก่า ผมจะใช้สำหรับจับหมุนนะครับ ตรงนี้ด้านล่างนะครับ ด้านบนเนี่ยนะครับผมจะประกอบเข้าด้วยกันนะครับ บริเวณนี้นะครับ ผมจะทำเป็นปากเป็นร่องนะครับสำหรับจับขันนะครับ ตัวเกลียวล็อกตัวนี้นะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวชมกันเลยนะครับ ผมจะทำการบากร่องนะครับบากร่องนะครับให้เท่ากับให้เป็น4ร่องนะครับนี่ตรงนี้นะครับ1 2 3 4นะครับ เพื่อให้เขาสวมเข้าไปกับบ่าตรงนี้นะครับ ผมจะทำการมาร์กตำแหน่งนะครับ ความลึกของบ่านะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับนี่ประมาณขอบนี้เลยเบื้องต้นผมก็จะเจาะนะครับ เจาะรูแถวๆนี้ก่อนนะฮะ4รูนะครับ ตอนนี้เจาะรูมาแล้วนะครับ เจาะรูมาแล้ว4รูผมก็จะใช้นะครับใบเลื่อยนะครับผ่านะครับ นี่ครับ นะครับ จากนั้นก็ใช้ตะไบนะครับขัดหรือว่าจะเป็นกระดาษทรายก็ได้นะครับ ขัดผิว นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมด4ร่องนะครับ ไม่เน้นสวยงามนะครับ เน้นใช้งานได้นะครับ นี่ นะครับ ลองใส่ดูนะครับ นี่นะครับ โอเคเลยนะครับนี่น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองประกอบนะครับ ใส่ประกอบเข้าไปก่อน นี่นะครับ สุดเลยนะครับ เห็นไหมครับ สุด ผมใช้ข้อต่อ นะครับ4หุนขยาย1นิ้วนะครับ นะครับ ผมก็จะประกอบเข้าไปตรงนี้นะครับ นั่น นะครับ ผมจะไม่ทากาวนะครับ ใครจะทากาวก็แล้วแต่นะครับ ก็ได้นะครับ ผมจะใช้สกรูนะครับ ยิงเข้าไปให้เขาล็อกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ ไม่มีหมุนนะครับแน่นนะครับข้างล่างนี้ทากาวมานานแล้วนะครับ แน่นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปลองถอดกันเลยนะครับ นี่นะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนนี่ก๊อกน้ำตรงนี้นะครับซิงค์ล้างจานตรงนี้ นะครับเดี๋ยวไปดูข้างล่างนะครับผมจะใช้เครื่องมือที่ทำเมื่อกี้มาถอดนะครับ นี่นะครับเจ้าตัวนี้นะครับ ง่ายๆครับทำอย่างง่ายๆ จากวัสดุเหลือใช้นะครับไม่ต้องไปซื้อนะครับ นะครับ ก็จะทำการถอด สายก่อนนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ถอดเลยนะครับ นี่ครับออกมาแล้วนะครับ นะครับก็จะเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ลูกยางรองบนล่างนะครับ แล้วก็ใส่สายน้ำเข้าไป ครับก็เสร็จแล้วนะครับนี่ ต้องขันให้แน่นนะครับป้องกันน้ำรั่วซึมนะครับ นะครับเสร็จแล้วนะครับ น้ำไหลก๊อกใหม่ ไหลแรงนะครับ ไม่มีรั่วนะครับ หลังจากการใช้งานเมื่อกี้นะครับก็ ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ดีนะครับ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับใช้ของที่มีอยู่ในบ้านนะครับให้เกิดประโยชน์นะครับ แต่ว่าเราจะติดปัญหาตรงที่ไอตัวเกลียวนะครับเกลียวท่อน้ำนะครับ ที่เข้าไปเชื่อมต่อกับก๊อกนะครับตำแหน่งการถอดก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับก็ในอนาคตนะครับก็จะทำคลิปเกี่ยวกับการทำอุปกรณ์ในการถอดสายน้ำตรงนี้ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ต้นเซอร์วิส 2020 ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ